ดวงสยอง คนจะตายโหง เอกถือขวดเหล้า เดินเมาหยำเปผ่านไร่กล้วยของตาชิ้นเพราะเป็นทางลัดกลับบ้าน วันนี้เป็นวันที่แย่มากของเอก จนต้องดื่มเพื่อลืมความทุกข์ แต่ดูเหมือนเอกจะดื่มมากเกินไปหน่อย ตอนนี้เอกเห็นภาพซ้อนโลกโคลงเคลงจนเดินเป๋ไปมา แล้วไร่กล้วยมันค่อนข้างมืดสลัว มองไปทางไหนก็ดูเหมือนกันหมด สุดท้ายเอกก็สะดุดล้มกลิ้งไปกับพื้น พอยันตัวขึ้นนั่งได้ก็หลงทิศจนลืมทางกลับบ้านไปซะแล้ว เฮ้ยไอเอก เอ็งมานั่งทำอะไรในไร่กล้วยของข้าวะ เสียงสดใสฟังดูอารมณ์ดีดังอยู่เหนือหัวของเอกนี่เอง เอกเงยหน้าขึ้นรีตามอง แม้ว่าจะเห็นภาพซ้อนแต่ก็ยังนึกออกว่าหน้าแก่ๆที่ยิ้มยิงฟันขาวให้ก็คือตาชิ้นเจ้าของไร่กล้วยนั่นเอง โอ้ตา ผมหลงทางพาผมกลับไปที เอกพูดเสียงอ้อแอพลางกลั้วหัวเราะด้วยความเมามาย เหม็นเหล้าหึงเลยกินอะไรขนาดนี้วะ หมอดูนะดิตาเมื่อเช้าผมไปตลาดนะมันวิ่งมาดึงแขนผมบอกว่าดวงผมจะตายโหงเร็วๆนี่แหละมันจะให้ผมจ่าย10,000แล้วจะทำพิธีอะไรก็ไม่รู้ แล้วผมจะไม่ตาย ผมเนี่ยไม่มีให้มันหรอกผมไม่เชื่อมันด้วยก็เลยด่ามันเปิงไปเลย เอกเล่าลิ้นแทบจะพันกันในปากด้วยความเมา แค่นี้เอ็งก็เลยไปดื่มเหล้าจนเมาเหมือนหมาเนี่ยเหรอ มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิตานี่ตารู้ไหมผมเนี่ยเดินอยู่ดีๆรถมอเตอร์ไซค์มันมาจากไหนก็ไม่รู้เฉี่ยวผมไปเลยดูนี่ดิถลอกไปหมดเนี่ยดู เอกพูดพลางยกแขนขึ้นให้ตาชิ้นดูรอยถลอกปอกเปิกที่ยังมีรอยเลือดจับตัวแข็งอยู่ในบางจุด ยังไม่พอนะไอ้ฝูงหมาที่เห็นกันหลัดๆทุกวันน่ะวันเนี้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้พากันวิ่งไล่กัดผมดูนี่ตารอยฟันยังดีนะที่มันกัดไม่เข้า เอกเล่าพลางสะอึก ก่อนจะยกแข้งยกขาให้ตาชิ้นดูรอยเขี้ยวที่ถูกหมากัด แต่เพราะความเมาทำให้เสียหลักหงายท้องขาชี้ฟ้า โอ้โห นี่เองก็หนังเหนียวอยู่นี่หว่า ตาชิ้นพูดพลางหัวร่องอหงาย เอกตะกายจะพลิกตัวนั่งแต่ไม่สำเร็จดูไปดูมาเหมือนตัวด้วงที่หงายท้องพลิกตัวขึ้นไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเหนียวอะไรล่ะตาดูนี่นะพอผมวิ่งหนีหมาก็ไปเจอวัยรุ่นตีกันหน้าตาผมเนี่ยมันเหมือนวัยรุ่นตรงไหนฮะแต่พวกมันน่ะดันวิ่งง้างมีดใส่ผม ผมหันหลังวิ่งหนีก็เลยโดนฟันเข้ากลางหลังเนี่ยยังดีนะมันแค่เฉือนไปนิดเดียวแต่มันก็เจ็บชิบเลยว่ะตา เอกบอกด้วยน้ำเสียงน่าสงสาร เขาไม่พยายามลุกขึ้นอีกแล้วแต่นอนพลิกตัวเผยแผ่นหลังที่เสื้อขาดเป็นรอยมีดฟัน เหมือนจะให้ตาชิ้นเพ่งดูรอยมีดถากผ่านความมืดให้ได้ แล้วทำไมเองไม่ไปหาหมอให้เขาทำแผลให้วะ ผมไป แต่หมอไม่ว่างทำแผลให้ผมนะสิ ผมเดินเลือดหยดติ๋งๆไปนะรถบรรทุกมันมาจากไหนไม่รู้มันเบรกแตกพุ่งเข้าไปในร้านหมอคาตาผมเลยผมเกือบจะถูกชนเข้าไปด้วยยังดีที่กลิ้งหลบทันแต่ดันล้มหัวกระแทกพื้นเนี่ยหัวแตกอีก เอกบอกเสียงยานคางพร้อมกับแหวกผมให้ตาชิ้นดูรอยปูดลูกใหญ่บนหัวที่มีเลือดแห้งกรังอยู่ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี หมอยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย ผมเลยจะไปหาหมออื่น รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ผมเดินตกท่อเว้ยตา ตอนแรกเลยผมหลบท่อได้แล้วนะแต่เด็กมันวิ่งเล่นมากระแทกผมล่วงเลยโอ้ย ใครไม่รู้มันเปิดฝาท่อทิ้งเอาไว้กว่าคนแถวนั้นจะมาช่วยกันเอาผมขึ้นมาได้ก็นานเลย ดีที่ท่อมันไม่ลึกมากผมเนี่ยแค่กระแทกจนตัวช้ำแล้วท่อมันไม่มีน้ำคลำไม่งั้นนะผมทั้งเจ็บทั้งเหม็นเละเทะแน่ เอกเล่าอย่างโศกเศร้าโดยที่ตาชิ้นก็เออออยู่ใกล้ๆคล้ายจะปลอบโยน ผมเนี่ย เจ็บไปทั้งตัว ข้าวก็ยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าเย็นเย็น ผมหมดใจจะไปหาหมอแล้วกะว่าจะกลับบ้านมาทำแผลเองนี่แหละ แต่เดินเดินอยู่กิ่งไม้อันเบ้อเร่อไม่รู้อะไรที่ไหนมันก็หักได้ยังไงก็ไม่รู้อะแต่มันหักลงมาจะทับผมอะ มันเฉียดไปนิดเดียวเอง ผมเนี่ยล้มกลิ้งเป็นลูกขนุนเลย ตัวมีทั้งเลือดทั้งฝุ่นแผลก็เต็มไปหมด มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยตา มันเป็นไปได้เหรอ ทั้งรถเฉี่ยวหมากัดโดนลูกหลงคนตีกันไปหาหมอก็ล้มหัวแตกแล้วโดนเด็กชนจนตกท่อยังไม่พอนะเกือบจะโดนกิ่งไม้หล่นใส่หัวอีกอ่ะมันไม่ปกติเลยวะตา เอกพูดใส่อารมณ์พร้อมกับร้องไห้น้ำตาแตกด้วยความสงสารตัวเองสุดจิตสุดใจ ตารู้ไหม ป้าร้านยาดองแกสงสารก็เลยให้ผมเข้าไปนั่งพักในร้าน ผมเนี่ยโคตรเศร้าเลยว่ะก็เลยนั่งกินเหล้าร้านป้าดับทุกข์นี่ไง เอกพูดเสียงเมาไม้เจือสะอื้น แล้วเอาเหล้าที่เหลือแค่ก้นขวดกรอกใส่ปากตัวเองอย่างมีอารมณ์ เออเอ็งเจอมาหนักจริงๆนะเนี่ย ตาว่าผมจะตายโหงเหมือนที่หมอดูมันว่าหรือเปล่า แต่เอ็งก็ยังไม่ตายนี่หว่า แต่หมอดูมันบอกว่าผมต้องตายโหงแล้ววันเนี้ยผมก็เกือบตายหลายรอบจริงๆโอ้ยถ้าหมอดูมันแม่นจริงนะป่านเนี้ยเอ็งตายโหงไปนานแล้วไม่ได้มาอยู่คุยกับข้าหรอกเว้ย เป็นอย่างนั้นเหรอตา แต่ผมกลัว เอกพึมพำเสียงป้อแป้ ด้วยความทั้งเมาและทั้งอ่อนเพลีย เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกเอ็งมาฟังเรื่องของข้านี่ข้าก็เคยถูกหมอดูทักเหมือนกัน ตาชิ้นพูดอย่างอารมณ์ดี เอกรู้ว่าปกติแกเป็นคนนิสัยดีจนใครๆก็เกลียดแกไม่ลง แต่เห็นแกยังอารมณ์ดีทั้งที่เอกกำลังซึมก็อดฉุนแกนิดๆไม่ได้ ตอนข้าเป็นวัยรุ่นนะมีหมอดูเท้าเปล่าเดินมาทักข้าว่าอนาคตข้าเนี่ยจะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือลูกหลานเต็มบ้านอายุยืน100 ปี เง้า ก็ทักถูกนี่ตา ชีวิตของตาชิ้นก็เป็นอย่างที่หมอดูทักทุกอย่าง เอกรู้สึกเหมือนถูกแกพูดเกทับว่าดวงแกดีกว่าเลย ไม่ตรงทั้งหมดหรอกโว้ยไอเอกข้าจะบอกอะไรเองให้นะหมอดูน่ะมันคู่กับหมอเดาเอ็งฟังเป็นอุทาหรณ์ก็พอแล้วความจริงแล้วเนี่ยชีวิตเอ็งจะดีหรือร้ายเอ็งต้องลงมือทำเอง ตาชิ้นบอกด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้น ที่ข้ามีเงินทองใช้เนี่ยก็เพราะข้าขยันทำงานหาเงินแล้วรู้จักเก็บหอมรอมริบที่ลูกหลานเต็มบ้านก็เป็นเรื่องธรรมดาข้ามีลูกชายตั้ง3 คนมันแต่งเมียมาเมียมันก็ต้องออกลูกนี่หว่า ตาจะพูดแกทับผมอีกแล้วเหรอ ใช่ดิตาดวงดีมีเงินมีลูกหลานอายุยืน100 ปี ข้าน่ะเหรอจะอายุยืน100 ปี ตายังอยู่ได้อีกนาน เอกบอกแม้จะฉุนแกที่พูดเกทับว่าดวงดีกว่าทั้งคืน แต่เอกไม่ใช่คนใจชั่วที่จะแช่งให้ใครตาย แต่ข้าไม่อยู่แล้วนะ ฉับพลันนั่นเองบรรยากาศก็เหมือนจะจับตัวเป็นน้ำแข็ง เอกกระพริบตาอย่างมึนงง ก่อนจะพยายามหรี่ตามองแกให้ชัดๆแต่ก็เห็นแค่เงาตาชิ้นอย่างเลือนรางในความมืดสลัว ตาหมายความว่าไง จะอะไรล่ะ ก็ลูกหลานเต็มบ้านของข้าไง ไอ้ลูกชายคนเล็กตัวดีกับหลานตัวแสบของข้าอยากได้มรดกจะแย่แล้ว แต่ข้ายังไม่ยอมแบ่งมรดกให้พวกมันสักที วันนี้มันพากันมาทะเลาะกับข้าในไร่กล้วย พอไม่ได้ดังใจ มันก็ใช้เชือกมัดคอข้าจนตาย แล้วเอาข้ายัดใส่โอ่งฝังดินอยู่ท้ายไร่โน่น ตาชิ้นบอกพลางหัวเราะเสียงต่ำในลำคอ ซึ่งฟังดูเยียบเย็นจนคนฟังหนาวสั่น ตา อย่าล้อผมเล่นดิ เอกพูดเสียงสั่น ตอนนี้เอกตกใจกลัวจนมือเท้าเย็นไปหมด ข้าไม่ได้ล้อเอ็งเล่น ตอนนี้ทุกคนกำลังตามหาข้ากันให้วุ่น ส่วนไอ้ลูกหลานอกตัญญูมันกำลังตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอยู่ ที่เอ็งไม่รู้เพราะเอ็งไม่อยู่บ้านทั้งวัน แถมตอนกลับมาก็ยังไม่เจอใคร นอกจากข้าเนี่ยแหละ ตาชิ้นพูดเรียบเรื่อยแต่ทำเอาหัวใจของเอกเต้นระทึกจนแทบจะทะลุออกจากอก ความจริง พวกมันคงไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าข้าหรอกมั้ง แต่มันโมโหร้ายจนรัดคอข้าตายแล้วคงทำอะไรไม่ถูก ข้าเลยถูกเอาหมกโอ่งอยู่ท้ายไร่ ตาชิ้นพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยที่ฟังดูหวนไห้ ทำเอาเอกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ฟังเรื่องของข้าแล้วเป็นไง เชื่อไหม ข้าบอกเองเลยว่าไม่ต้องไปเชื่อหมอดูมันมากนักหรอก อยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน ก็พยายามทำให้เป็นแบบนั้นด้วยตัวเองเถอะ แต่อย่าประมาทในชีวิตก็แล้วกัน เพราะชีวิตเรามันมีเรื่องที่ควบคุมไม่ได้หลายเรื่อง อย่างข้าไง ใครจะไปรู้ว่าต้องมาตายเพราะถูกลูกหลานตัวเองฆ่า ตาชิ้นพูดแล้วหัวเราะสลับกับร้องไห้โหยหวนอย่างน่าสยดสยอง เอกตัวสั่นพับๆขณะลนลานคลานหนีแบบไม่รู้ทิศทาง เอ็งเอาเรื่องข้าไปบอกตำรวจด้วยนะให้เขาไปขุดข้าขึ้นมา แล้วเอาไอ้ลูกหลานอกตัญญูเข้าคุกให้ข้า ข้าจะไม่ยอมให้พวกมันเสวยสุขกับสมบัติที่ข้าลำบากหามาหรอก เสียงของตาชิ้นเหมือนจะดังอยู่ข้างหูเอกนี่เอง ทำให้เอกตกใจกลัวจนร้องวากเสียงหลงแล้วล้มลุกคลุกคลานหนีด้วยความหวาดกลัวจนแทบเสียสติ โดยมีเสียงหัวเราะสลับร้องไห้ โหยหวนดังไล่หลังมาเหมือนจะติดตามเอกไปจนสุดทาง หลังจากนั้นเอง เอกก็จับไข้หัวโกรนแต่พอกลับมาได้สติจึงนำเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน และได้พาตำรวจและกู้ภัยมาชี้จุดเกิดเหตุ แล้วก็เจอศพของตาชิ้นจริงๆ ทำให้ตำรวจสาวถึงตัวคนร้ายที่เป็นลูกหลานของตาชิ้นได้ ทันใดนั้นเองตาชิ้นก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเอก ขอบใจมากนะไอ้เอก เป็นไงล่ะ เรื่องของข้าเนี่ยก็ไม่เกินจริง เอ็งเชื่อหรือยังล่ะ <laughs> ถ้าคุณเป็นเอกจะเชื่อหมอดูหรือจะเชื่อตนเอง ใครเคยเจอหมอดูทักแม่นๆบ้าง มาบอกกันด้วยนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ